สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ขจัดความกลัวครับ นี้ลูกควายตัวที่สามสิบกว่านะครับนะที่เกิดวันนี้เวลาสักประมาณเที่ยงคืน ที่ลุงบุญส่งไม่รู้นะครับนะ แล้วออกในฝูงด้วยแล้วเขา อ่าไม่ได้แยกออก นี่เขากินนมเองได้ครับนะ ก็ถือว่าโชคดีของลุงบุญส่ง ที่ลุงบุญส่ง นะครับนะได้แม่ควายสาวที่ เข้าใจเลี้ยงลูกครับเขายอมให้ลูกกินนมกินมาแล้วสองครั้ง นี่คือเป็นการขจัดในเรื่องของความกลัว กลัวในเรื่องของความทุกข์ กลัวในเรื่องของความเขาเรียกว่าเกิดแก่เจ็บตายทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงแท้แน่นอนนี่ลุงบุญส่งจำเป็นที่จะต้อง อ่าให้ข้อมูลหลักความเป็นจริงของ อ่าหลักของพระพุทธเจ้าครับเพราะพระพุทธเจ้านั้นบอกไว้เลยว่าทุกเรื่องนั้นมันเป็นสุญญตาหรือความว่างนั่นเอง เราต้องขจัดในเรื่องของกลัวความกลัวกลัวในสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะอันนี้ลุงบุญส่งต้องขอเน้น เพราะว่าถ้าเรากลัวในสิ่งที่ดีก็ไม่เกิดผลในเรื่องของการเขาเรียกว่า สร้างหลักปักฐานหรือสร้างเขาเรียกว่า คุณงามความดี เราจำเป็นที่ต้องขจัดในเรื่องของความกลัวหกประการที่นโปเลียนฮิลนะครับนะที่ได้ให้ข้อคิดและเป็นแนวทางปฏิบัติว่าเราต้องขจัดความกลัวให้ได้หนึ่งกลัวตายสองกลัวชราสามกลัวถูกติฉินนินทาสี่กลัว ในเรื่องของ อ่าถูกในเรื่องของ ประธานโทษนะผมก็ ลืมไปนะครับนะอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับนะหก หกข้อ ทีนี้ลุงบุญส่งต้องมาให้ข้อคิดว่า ทุกเรื่องนี้ นะครับนะเราอย่ากลัวในเรื่องของความจริง ความจริงนั้นมันมีอยู่แล้วในเรื่องของเกิดแก่เจ็บตายแต่เราต้องขจัด ความกลัวให้ออกจากจิตใจเราให้ได้ นี่ลุงบุญส่งไม่กลัวแล้วนะครับนะเรื่องของความทุกข์ความยากในเรื่องของการเลี้ยงควาย ควายจะมีกี่ตัว เราต้องรู้จักในเรื่องของกระจัดในเรื่องของความกลัวออกไป เมื่อขจัดความกลัวออกไปแล้วนั้น เราก็ได้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าทรัพย์สินเงินทองทุกเรื่องที่เราต้องการนั้น ได้หมดครับ แล้วไม่ต้องคอยในเรื่องของ ฤกษ์งามยามดี นะครับนะมีเวลาหรือมีในเรื่องของการ ทำงานหรือสร้างฐานะเราต้องรีบทำครับพุทธเจ้านั้นไม่มีวิธีรีตองอะไรมากครับเพราะว่า พุทธเจ้านั้น มันเกิดแต่เหตุ ทุกเรื่องนั้นมันมีเหตุและปัจจัยที่ทำให้เรานั้น จะ ยากจนหรือร่ำรวย เราต้องดูให้ดี เราต้องเข้าใจในเรื่องของหลักปัญหาตรงนี้ให้ได้ครับ นี่คือในเรื่องของหลักความจริงที่ลุงบุญส่งขจัดในเรื่องของกลัวความกลัวได้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ